ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ตรงหน้าขายดีนะฮะขายดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับนี่เลยโซโซโน by ขวัญพิรมหลินนะคุณผู้ชมนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใส่สารอาหารสกัดเนี่ยนะฮะไปกว่าเกือบ 20 ตัว เจ้าของทำเองคิดเองคิดสูตรเองนะฮะเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าเกรดพรีเมียมเองด้วยตัวเองกับลูกนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าเธอมีตัวเธอเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับน้ำหนักเธอขึ้น
อืม อ๋อ ค่ะ
คุณหมอบอกว่าต้องลด และเธอก็หันไปมองลูกเธอ ซึ่งลูกเธอน่าจะอาการหนักกว่าเธอ
อืม
ลูกเธอเนี่ย103 โลนะฮะแต่ต้องลดให้ได้นะฮะตัวพี่ขวัญเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายนะ
โอ้โห ค่ะ
เพราะไม่มีเวลาออกกำลังกายเพราะต้องทำธุรกิจนะฮะ ก็ทานให้โรงงานผลิตแล้วก็ทาน พอทานไปเสร็จปั๊บเนี่ยอาการเธอดีขึ้น
อืม อ
ลูกขอืงเธอ
ม
เพราะเธอไม่ออกกำลังกายนะ แต่มันมีสาหร่ายสีน้ำตาล
ค่ะ
ช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาลนะฮะ เธอบอกเธอโอเค เซลล์ในบริษัทเราก็ทานนะคะ
อ๋อ
ยายคิงลงไป4โล
ใช่ใช่เห็นดูผอมลง
ยายคิงจากเมื่อก่อนเหมือนแม่หมูอะ
แม่หมู
แม่หมูเดินอยู่หน้าปากซอย ทุกวันนี้หุ่นเพรียวนะคุณผู้ชมนะออกกำลังกายด้วยยายคิงนะแล้วก็ทานโซโซโน่ด้วยเขาบอกน้ำหนักเขาลง4โลนะฮะลง 4โลนะฮะภายใน2กล่อง
ค่ะ ค่ะ อื ม อ๋อสองกล่องก็คือลงเลย
แต่ยายคิงเขามีความต้องมีความตั้งใจด้วยนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ กินโซโซโน่แล้วกินข้าวขาหมู3จานหนึ่งก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะคะ
โอ้ยนี่ก็ไม่ได้
วันนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยจาก103โลเหลือ60กิโลนะฮะส่งต่างประเทศด้วยเพราะว่า เขาดูกันใน YouTube เป็นที่เมืองนอกที่อังกฤษเขาก็ดูใน
<laughs> อื ม
YouTube กันนะเขาก็สั่งกันมาเธอส่งได้เร็วมากเขา inbox บอกพี่เต๋าว่าสั่งมาจากอังกฤษนะพี่ขวัญส่งไวมาก
ค่ะ โอ้
นะฮะอ่ะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณรับโซโซโนไปเลย 3 กล่องแถมฟรีให้อีก 1 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้น สนใจโทรได้เลยค่ะ 0911199444 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ 0911199444 ค่ะ
นะฮะพี่ขวัญรับสายเองนะเบอร์นี้ไม่ใช้ call center นะฮะอ่ะมากันต่อคุณผู้ชมนะวันนี้เรามีสกู๊ปอะไรบ้าง
เพลงฮอตมาแรงค่ะ เรียกได้ว่าสวนกระแสของโควิด -19 นะคะ เพราะว่าเพลงเนี่ยดังมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันว่าจะมีเพลงไหนฝั่งสากลที่มาแรงไปดูกันเลยค่ะ รวมเพลงฮอตมาแรง 2020 No สน No Care COVID เริ่มต้นกันที่เพลงแรก How You Like That ของ Blackpink ปรากฏการณ์ของ How You Like That ทุบสถิติทั่วโลก Blackpink กลับมาในรอบ 1 ปี 2 เดือนกับซิงเกิลใหม่ How You Like That เพียงปล่อยโปสเตอร์ teaser ก็ส่ง How You Like That ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของไทย และอันดับหนึ่งของทั่วโลก ซึ่งสี่สาว Blackpink เพียงปล่อย MV Comeback ออกมาเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็ส่งเพลง How You Like That ทำลายสถิติและสร้างความสำเร็จใหม่ๆขึ้นมามากมาย MV เพลง How You Like That มียอดคนดูในรอบ YouTube Premiere กับยอดคนรอดู MV พร้อมกันครั้งแรก 1.65 ล้านคน MV เพลง How You Like That ยอดผู้เข้าชม 24 ชั่วโมงแรก ทะลุ 82 ล้านครั้ง ซึ่งเป็นยอดบน YouTube อย่างไม่เป็นทางการ ก่อนที่ YouTube จะปรับเปลี่ยนการนับยอดผู้ชมครั้งสุดท้ายเป็น 86.3 ล้านครั้ง นอกจากนี้ MV เพลง How You Like That มียอดผู้เข้าชมทะลุ 100 ล้านครั้ง ภายใน 1 วัน 8 ชั่วโมง 22 นาที หรือภายใน 32 ชั่วโมง 22 นาทีนั่นเอง Blackpink กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกในปี 2020 ที่ได้รับ Real Time All Kill How You Like That ขึ้นอันดับที่ 1 บนชาร์ตเพลง Real Time ในเกาหลีใต้ นอกจากนี้เพลง How You Like That ยังติดอันดับที่ 1 บนชาร์ตเพลง iTunes กว่า 60 ประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกา Blackpink ทำลายสถิติเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้วงแรกที่สามารถขึ้นอันดับ 1 ชาร์ตเพลง iTunes ในสหรัฐถึง 2 เพลง ซึ่งก่อนหน้านี้เพลง Kill This Love และล่าสุดกับเพลง How You Like That เพลง How You Like That กลายเป็นเพลงเกาหลีที่มียอดขายมากกว่า 12 ล้านครั้งบนแพลตฟอร์ม QQ Music ของจีน และยังได้รับการรับรอง 3X Platinum เป็นเพลงเกาหลีที่มียอดขายเร็วที่สุด นอกจากนี้ QQ Music ยังได้จัดอันดับเพลง How You Like That ให้เป็นเพลงยอดนิยมประจำวัน และเพลงขายดีประจำสัปดาห์และอีกมากมาย How You Like That กลายเป็นเพลง K-pop ที่สูงที่สุดบนชาร์ต Global Top 200 ในอันดับที่ 2 ของ Spotify และเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา หุ้นของ YG Entertainment ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ในเกาหลีใต้ ดีดตัวสูงขึ้นในรอบ 52 สัปดาห์ ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดกว่า 21.12% หรือประมาณ 41,000 วอนต่อหุ้น ซึ่งนักลงทุนต่างคาดการณ์ว่าการกลับมาของ Blackpink ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้ง นอกจากเพลง How You Like That ได้ทำลายสถิติแล้ว เพลง Do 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 ล่าสุดมียอดผู้ชมบน MV YouTube ทะลุ 1.2 พันล้านวิว ในเวลาเพียง 3 ปีอีกด้วย นี่เป็นเพียงสถิติส่วนหนึ่งเท่านั้น เราต้องมาดูกันต่อว่า Blackpink จะสร้างปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆ อีกหรือไม่
สำหรับอีกเพลงของโดจาแคทที่ควงแขนนิกกี้มินาจพา Say So ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา คงไม่มีเพลงไหนที่มาแรงและติดหูผู้คนไปทั่วโลก ได้เท่ากับ Say So ซิงเกิลจากศิลปินสาวสุดเปรี้ยวมากความสามารถอย่างโดจาแคท นับตั้งแต่ตัวเพลงถูกปล่อยออกมาจนถึงวันนี้กระแสความร้อนแรงของเพลงดังกล่าว ก็ไม่มีทีท่าที่จะแผ่วลง และล่าสุดก็ได้ทำให้เธอนั้นมีชื่อปรากฏอยู่บนอันดับหนึ่งเป็นครั้งแรกบนเส้นทางสายดนตรีของเธอ ซึ่งความแรงของ Say So นั้นปรากฏตั้งแต่ซิงเกิลลำดับที่ 5 จาก Hot Pink อัลบั้มชุดที่ 2 ของเธอถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 27 มกราคมปี 2020 พร้อมกับมิวสิกวิดีโอกลิ่นอายยุคดิสโก้ที่สำคัญกับท่าเต้นของเธอ ที่ต่อมาได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกกับ Say So Challenge บนแอป TikTok กับการที่มีผู้คนต่างนำท่าเธอไปเต้น และเล่นอย่างมากมายทั่วโลก จนทำให้ทั้งเพลงและท่าเต้นของเธอนั้นยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว แต่ทางฝั่งการจัดอันดับโดยเฉพาะชาร์ตบิลบอร์ดถือว่ายังทำได้ดี แต่ก็มีเสียงกังขาจากแฟนเพลงว่าเพลงดังกล่าวควรที่จะอยู่อันดับสูงกว่านี้ จนกระทั่งเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมโดจาแคทก็ได้สร้างความตื่นเต้นกับวงการเพลงไปทั่วโลก ด้วยการประกาศการร่วมงานกับแรปเปอร์สาวทรงพลังอย่างนิกกี้มินาจใน Say So เวอร์ชันรีมิกซ์ที่เมื่อเพลงดังกล่าวถูกปล่อยออกมาก็ไม่ทำให้แฟนๆนั้นผิดหวังเลยแม้แต่น้อย กับการผสมผสานระหว่างเสียงร้องอันอ่อนหวานลื่นหู และทำนองชวนโยกย้ายแบบต้นฉบับ เข้ากับความดุดันแข็งแกร่ง ที่เพิ่มความหนักแน่นและเผ็ดร้อนด้วยท่อนแรปจากนิกกี้มินาจที่ทำให้เพลงนี้ที่ดีอยู่แล้วกลับดีมากยิ่งขึ้นไปอีก และตามมาด้วยการเปิดตัวที่อันดับที่ 6 บนชาร์ต Billboard Hot ที่บอกเลยว่าล่าสุดเพลงดังกล่าว ก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ เรื่องราวของงานเพลงกับโดจาแคทและนิกกี้มินาจโดยคว้าอันดับที่ 1 บน Billboard Hot เป็นครั้งแรกทั้งคู่ หลังจากที่นิกกี้เคยทำได้สูงสุดไว้ที่อันดับที่ 2 เมื่อปี 2014 และยังนับว่าเป็นการเข้ามาอยู่ในชาร์ตนี้เป็นครั้งที่ 109 สูงสุดในบรรดาศิลปินหญิง และเป็นครั้งที่ 18 กับการติดท็อป 10 ทางด้านของโดจาแคทถึงแม้ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นใหม่ แต่ความแรงของเธอก็ยังคงมาต่อเนื่อง เข้าชาร์ตแล้วถึง 3 ครั้งติดๆ สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ทำให้เพลง Say So นั้น ที่มีการ featuring กับนิกกี้มินาจสามารถขึ้นอันดับที่ 1 ได้ในเวลาอันรวดเร็วนั้น ก็มาจากการใช้กลยุทธ์รีมิกซ์เหมือนกับเพลงอื่นๆ ที่เคยอยู่บนอันดับหนึ่งมาแล้วอย่างเช่น O to Load จากศิลปินชื่อดังทำให้เวอร์ชันนี้มีการพูดถึง มีการเล่าถึงในเรื่องของท่าเต้น และเรื่องราวที่ทำให้ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งไปในทันที เช่นเดียวในกรณีของ 2 ศิลปินสาว เพราะว่าการจะอันดับจะนับรวมกับยอด Airplay ยอดขายดิจิตอลและการสตรีมมิ่งซึ่งในครั้งนี้ยอดขายดิจิตอลและการสตรีมมิ่งถือว่ามีผลอย่างมาก ในการทำให้เพลงดังกล่าวนั้นขึ้นอันดับที่ 1 ส่วนยอด Airplay นั้นกว่า 90%มาจากเวอร์ชัน original แน่นอนว่าทำให้เพลงดังกล่าวนั้นมียอดขายและสตรีมมิ่งรวมถึงพลังแฟนๆ ของทั้งคู่ที่มาชมทำให้สามารถสร้างประวัติศาสตร์แก่ทั้งคู่ได้ในเวลาอันรวดเร็ว อีกสิ่งที่น่าสนใจคือเป็นเวลากว่า 6 ปีที่การร่วมงานของ 2 ศิลปิน สามารถคว้าอันดับหนึ่งบน Billboard Hot ได้อีกครั้ง นับตั้งแต่ปี 2014 กับเพลง Frenchie โดย Iggy Azalea และ Charli XCX
และอีกเพลงที่ติดอันดับในช่วงนี้ก็คือเพลง Rain on Me จาก Lady Gaga และ Ariana Grande กลับมาแบบดังและปังมากๆสำหรับคุณแม่ Lady Gaga ดังทั่วโลกไปหมดไปไหนก็จะได้ยินแต่เพลงนี้ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือ สถานีวิทยุ FM 104 ในประเทศไอร์แลนด์ได้ตัดสินใจแบนเพลง Rain on Me ของ Lady Gaga และ Ariana Grande เป็นการชั่วคราว เนื่องมาจากเกิดฝนตกหนักในเมืองดับลินตลอดทั้งซัมเมอร์ โดยพวกเขามีความเชื่อว่าสาเหตุเป็นเพราะความฮิตของเพลงนี้นั่นเอง น็อกบี้นักจัดรายการสถานีนี้กล่าวว่า พวกเขาจำเป็นต้องถอด Rain on Me ออกจาก playlist สัก 3-4 วัน เพื่อเฝ้าดูสภาพอากาศที่มีแต่ฝน เผื่อว่าการที่ไม่เปิดเพลงนี้มันอาจจะดีขึ้นได้บ้าง จึงทำให้เพลงนี้จะไม่ถูกเปิดตั้งแต่วันพฤหัสบดี เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึงวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกา การตัดสินใจในครั้งนี้อ้างอิงมาจากปี 2007 ที่เพลง Umbrella ของ Rihanna โด่งดัง จึงทำให้สภาพอากาศในไอร์แลนด์ในช่วงเวลานั้นย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ต้องปักตะไคร้กันอันเดอร์
ฮอตมากๆเลยนะสำหรับเพลงที่มาแรงแห่งปีเลยนะฮะ
ค่ะ มีหลายเพลงมากเลยเนาะแม่เนาะ
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าคนในห้องนี้ก็เต้นบ่อยนะจนแม่จะอ้วกอยู่แล้วนะฮะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน
ค่ะ <laughs>
by ขวัญพิลมหลินนะฮะ
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณรับโซโซโนไปเลย 3 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาท สนใจโทรได้เลย 0911199444 ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
คุณผู้ชมเขาจัดโปรไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ3แถม1นะ
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าคุณเรียกร้องไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบโทรไปหาเขานะฮะแล้วเขารับสายคนเดียวนะพี่ขวัญนะฮะตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างเลยนะฮะตรงนี้พักสักครู่นึงก่อนครับ
ค่ะ